วันที่มีเธอจับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดนที่ห่างไกล ที่ฉันไม่เคยพบเจอ
แฟนพาไปกินข้าวนี่แหละ
แหมน่าอิจฉาจังเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเที่ยวกันแน่ตอนเย็นไปเดินตลาดมาอุ้ยเขินมากเขาน่ารักมากเลยนะ
จ้า รักกันนานๆ
รักกันนานๆเลยเพื่อนแน่นอนความรักของเราต้องมั่นคง ฮัลโหล เราโอเคหรือเปล่าอ่ะ ทำไมอยู่มาบอกเลิกกันอ่ะ เรามีอะไรบอกเขาได้ แล้วเย็นนี้ล่ะที่บอกว่าจะไปกินข้าวมันไก่ด้วยกันน่ะ แต่ไม่อยากกินกับเขาแล้วหรอ
เอ้ามานั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ย
แฟนบอกเลิกอ่ะ
เอาโอเคดีปะเนี่ย
ไม่เขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความรักวัยรุ่นก็เงี้ยแหละ เดี๋ยวหาใหม่หาใหม่ไม่เป็นไร
แต่ไม่มีใครเท่าเขาแล้วนะ
เฮ้ยเจอเขาคนเดียว
ยัง
อ้าวกัสไปไหนมาวะ
ไม่ได้ไปไหนอ่ะก็นั่งอยู่นั่นแหละ
นั่งเล่นด้วยกันดิ
ไม่เอานั่งไม่ถูก
มันเป็นอะไรของมันวะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงไอ้กัสไปไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ทักไปถามมันมันก็ไม่ตอบเลยว่ะ
ไปไหนวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรมาคะบอกหมอหน่อยสิ
อยากจะมาปรึกษาหมอค่ะช่วงนี้รู้สึกว่า มีความเครียดมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงนี้ชีวิตไม่ค่อยมีค่าเลยค่ะเกี่ยวกับความรักอะไรหลายๆอย่างค่ะ ช่วงนี้คิดว่าทำอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดอะค่ะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ามาก ทำอะไรมันก็ ไม่ได้ดั่งใจมันรู้สึกว่า มีอารมณ์ที่มันแปรปรวน แล้วก็หงุดหงิดง่าย แล้วก็อาจจะมีคิดแบบ ไม่ดีกับตัวเองบ้างค่ะแล้วก็ ทำอะไรไปมันก็ไม่มีอะไรดีเลย ก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมออะค่ะว่ามันพอมี วิธีทางออกไหม ถ้าถามว่าทำไมถึงเป็นหนูก็ มีความรักในวัยรุ่นนะคะมันแบบ เหมือนพูดยาก เหมือน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนูรู้สึกว่า หนูไม่ค่อยรักตัวเองเลย
หมอเข้าใจนะคะ จากที่ฟังมาเนี่ยก็มีอาการสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้า หมอขอแนะนำว่าให้หนูเนี่ยออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขออกไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆไปทำอะไรก็ได้ กิจกรรมอะไรหลายอย่าง แล้วก็พยายามพาตัวเองออกมาจุดเดิมให้ได้นะคะ หมอเชื่อว่าหนูทำได้แน่นอนไม่นานหนูก็จะดีขึ้นเองค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเพื่อน
ไปเที่ยวมาใครเครียดอ่ะ
เออสดใสขึ้นแล้วอ่ะ
ก็เที่ยวครอบครัวไงรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ก็นิดนึง แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างอ่ะเรียนอ่ะมีงานอะไรบ้าง
เยอะ มาก
กลับเครียดได้ไหมเนี่ย
แล้วเป็นไรบ้างอ่ะ
เรื่องไหนอ่ะ
เรื่องเนี่ยแหละ
ความรักเหรอ ความรักช่วงเนี้ยเราว่าเรากลับมารักตัวเองดีกว่าเนาะ รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆอ่ะความรักมันเป็นอย่างนี้แหละ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่อ่ะ เย็นนี้ไปกินข้าวมันไก่กันปะ ไปเลย ร้านเจติ๋มเจ้าประจำไปเลยเลิศ
ไหนไหนไม่รู้
วัยรุ่นนะคะก็เป็นความรักที่ดีความรักที่สวยงาม ความรักที่มีความสุขสดใส เรารักได้เรามีความสุขได้ แต่ว่าเราไม่ควรที่จะไปทุ่มเทกับความรักร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าหากผิดหวังขึ้นมาเราก็จะเสียจุดโฟกัสไปเลย สิ่งที่เราควรโฟกัสมากที่สุดในวัยรุ่นก็คือเรื่องการเรียน เพราะ เรายังจะเจอโอกาสดีๆ เจอผู้คนมากมายในต่อไปในวัยข้างหน้า
ความรักในวัยเรียนก็เหมือนจุดเทียนกลางสายฝนแต่พอดีผมไม่สนอ่ะกางร่มจุดเทียน ข้าวมันไก่รักมันคือข้าวมันไก่รักมันคือข้าวมันไก่